สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคการเล่นเบสนะครับผมเรื่องอ่า slap แล้วก็ pop นะครับผมว่า มันคืออะไรนะครับอ่าถ้าพูดถึงการ slap เนี่ยมือเบสทุกคนนะครับก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะเล่นได้นะครับผมว่า slap เนี่ยมันก็คือการตบตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรกับเบสแบบนี้ครับผมมันดูมีความน่าตื่นเต้นมากๆเราก็อยากจะเล่นได้นะครับผมมาพูดถึงเรื่อง slap ก่อนละกันนะครับผมว่า slap เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคืออะไรนะครับผม การ slap เนี่ยถ้าแต่ก่อนนู้นที่ผมเคยเข้าใจนะครับผมก็คือการใช้นิ้วเกี่ยวสาย ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็นการตบ ลงไปแบบนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ย ชื่อว่า slap เนี่ยมันมีความหมายแค่ตบลงเฉยๆนะครับผมการที่ดึงขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า pop นะครับผมมันก็จะกลายเป็น slap and pop นะครับผมก็คือการตบแล้วก็เกี่ยวสายมันแยกกันคนละส่วนนะครับผมมาพูดถึงการเล่น slap เนี่ยก็คือการใช้นิ้วโป้ง อ่านิ้วโป้งนะครับสำหรับผมนะครับผมจะใช้ประมาณ อ่าช่วงปลายนิ้วนะครับผมของนิ้วโป้ง อยู่ระหว่างปลายนิ้วจนถึงข้อแรกตรงนี้นะครับผมในการตบสายลงไป วิธีการตบของผมเนี่ยจะตบให้โดนช่วงเฟตสุดท้ายของเบสของผมเนี่ยนะครับผมเบสของผมมี ยี่สิบสี่ เฟตผมก็จะตบให้ลงช่วงเฟตที่ ยี่สิบสี่ พอดีตรงนี้นะครับผมอ่าผมก็จะใช้ช่วงนิ้วโป้งของผมเนี่ยสะบัด สะบัดลงไปนะครับตบตึมตึมตึมอ่าเสียงมันก็จะเกิด อ่ากระทบสายออกมาแล้วก็จะเกิดความ อ่าเด้งดึงเด้งดึงนะครับผมเป็นการ slap ส่วนป๊อปเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมก็เป็นแค่การใช้ของผมจะใช้นิ้วชี้นะครับใช้นิ้วชี้ ในการเกี่ยวสายขึ้นตึ๊บขึ้นมาแค่นี้นะครับผมก็ง่ายๆ ส่วนของป๊อปก็ไม่มีอะไรยากเท่า slap ส่วนใหญ่มือใหม่จะ สงสัยว่า ทำไมเวลาเราตบลงไปแล้วเนี่ยเสียงทำไมไม่ออกสักทีหนึ่งนะครับผมก็แต่วันนี้นะครับผมจะมา เล่นให้ชัดๆไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าวิธีการเล่น slap กับ pop เนี่ย จะ มีเคล็ดลับหรือว่ามีการวางท่าทาง ยังไงให้มันเกิดเสียงออกมาได้นะครับผมก็ มือใหม่ทุกคนอาจจะเคยลองเล่นดูนะครับแล้วก็ มันไม่ดังสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็ ผมจะมาลอง สอนดูด้วยกันนะครับผมว่าวิธีของผมเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆ เล่น slap ได้กันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันใกล้ๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงการ slap ก่อนนะครับผมนั่นก็คือการใช้นิ้วโป้งนะครับตบลงไปที่สายนะครับผมถ้า เป็นเทคนิคการเล่นแบบของผมนะครับผมผมจะใช้นิ้วนะครับ ช่วง นิ้วโป้ง ระหว่าง ถ้า ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณข้อข้อของนิ้วโป้งเนี่ยนะครับผมแล้วก็ อาจจะล้ำมาถึงปลายนิ้วบ้างนิดหน่อยนะครับผมวิธีการวางนิ้ว ของผมก็จะให้นิ้วนะครับขนานกับสาย ไปแบบนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าผมจะ slap ที่สายสี่ผมก็จะให้ ข้อของนิ้วโป้งเนี่ย slap โดนที่สายที่สี่นะครับผมอ่าให้มัน ให้วางนิ้วโป้งให้ประมาณขนานลงไปแบบนี้ครับผมถ้า เป็นการตั้งขึ้นแบบนี้ผมก็กลัวว่า ปลายนิ้วหรือว่า อะไรของส่วนของนิ้วโป้งเนี่ยครับจะมาล้ำไปโดนที่สายอื่นได้ผมก็พยายาม ให้ปลายนิ้วเออให้นิ้วโป้งของผมเนี่ยอยู่ขนานกับสายอันนี้ดีกว่าครับเพื่อเวลาตบแล้วเนี่ยจะได้โดนแค่สายที่เราต้องการเล่นแค่สายเดียวนะครับผมอ่าทีนี้เวลา ผมตบลงไปเนี่ยผมก็จะตบให้ลงไปเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบตึ๊บแล้วก็เด้งขึ้นมาก็อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมว่าจะใช้ยังไงแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นการตบลงไป แล้วก็ให้นิ้วค้างอยู่เป็นการตบให้ นิ้วโป้งนะครับ โดนที่สายสี่ แล้วก็ให้มัน เด้ง นิ้วโป้งนะครับให้นิ้วโป้งเนี่ยเด้งลงไปแตะที่สายด้านล่างอ่ามันก็คือการให้นิ้วเนี่ยผ่านสายลงไปตึ้ม แล้วก็ให้มันเด้ง ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วผมจะลองเล่นให้ดูว่าเสียงเป็นไงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม สำคัญเลยนะครับผมว่าวิธีการ slap เนี่ย มันจะยากเพราะว่าเวลาเราตบลงไปเสียงมันอาจจะไม่ออกมากลายเป็น อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งเราอาจจะ หนักใจว่าทำไม ตบถึงไม่ดังสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกมุมให้ดูแล้วกันนะครับแต่ลองดูมุมนี้แล้วกันนะครับผมว่านิ้วของผมเวลาวางจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะวางให้นิ้วโป้งเนี่ย ขนาน กับสายแล้วก็ตบ ให้นิ้วโป้งนะครับผ่านให้ให้โดนสายที่เราจะตบนะครับแล้วก็ ดันมันลงไปข้างล่าง แล้วก็นิ้วโป้งก็จะผ่านสายลงไปแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวลอง ดูแล้วกันนะครับ อืม อ่าผมก็ไม่ค่อยถนัดวิธีการ slap เท่าไหร่นะครับผมก็บางครั้งก็อาจจะไปโดนสายห้าบ้างบางครั้งก็อาจจะ ไม่โดนบ้างก็แล้วแต่วิธีการ ช่วงเวลาการฝึกฝนของแต่ละคนนะครับผมวิธีการ slap ผมก็ไม่ได้ฝึกอะไรมากมายนะครับก็ แต่ว่าก็เล่นได้บ้างครับก็ มาลองสอนให้เพื่อนๆว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนครับจะ สนใจวิธีการ slap ก็นำวิธีการของผมไปใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเล่น ไปทุกๆสายเลยกันนะครับผม วิธีการฝึกการ slap เนี่ยครับผมก็แนะนำว่าให้ฝึกทีละสายนะครับตบอย่างเดียวไปก่อนนะครับตบฝึกตบฝึก slap ไปก่อนนะครับเพราะว่า มันจะเป็นวิธีการ ฝึกที่ง่ายมากกว่าที่เราจะไปเล่นแบบงัดด้วยแล้วก็ตบด้วยอะไรเงี้ยนะครับฝึกไปทีละอย่างแล้วกันนะครับผมผมจะเล่นตบตั้งแต่สายห้าลงมาถึงสายหนึ่งเลยแล้วกันนะครับว่า จะเป็นการฝึกซ้อมวิธีการตบของเรานะครับอ่าผมจะลองเล่นดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นวิธีการ slap ในแบบของผมนะครับผมว่า เป็นประมาณนี้ก็ลองให้เพื่อนๆไปลองหัดดูแล้วกันนะครับผมผมก็อาจจะเล่นพลาดบ้างผิดบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับผมก็ต่อไปก็เป็นวิธีการ ป๊อปนะครับผมว่าวิธีการป๊อปเนี่ยมันจะคืออะไรนะครับวิธีการป๊อปเนี่ยก็เป็นแค่ การใช้นิ้วชี้ครับสำหรับผมเองนะครับผมคือการใช้นิ้วชี้เนี่ยเกี่ยวสายขึ้นมาให้สายนะครับไปกระทบกับเฟต ที่อยู่บนคอเบสเนี่ยนะครับผม อ่ะ แบบนี้นะครับผมก็เกี่ยวสายไหนก็ได้สายที่เราต้องการจะเกี่ยวนะครับ อ่าสำหรับการวางนิ้วชี้ของผมเนี่ยนะครับผมจะเป็นการ อ่าเอานิ้วชี้เนี่ย ก็คล้ายๆนิ้วโป้งนะครับ ให้วางประมาณ ขนานกับสายหน่อยนะครับผม วิธีการ ใช้นิ้วชี้ของผมเนี่ยจะใช้ช่วงประมาณ ปลายนิ้วนะครับ นิดหน่อย ผมจะชี้นิ้วเนี่ยลงไปด้านล่าง จะเห็นไหมครับ จะชี้นิ้วเนี่ยนะครับผมลงไปด้านท้ายเฟตตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ช่วง ปลายนิ้ว เกี่ยวสายขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทำไมผมต้องชี้นิ้วลงไปด้านล่าง เพราะว่า เวลาเล่นสายที่อยู่ ตรงกลางหรือว่าด้านในนะครับผมจะ นิ้วชี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะลอดช่องเข้าไป ได้ง่ายมากกว่าที่จะใช้ นิ้วเกี่ยวตรงๆขึ้นมาแบบนี้นะครับผม มันก็จะติดสายด้านล่าง ผมจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะ งอนิ้วลงมาแบบนี้ อ่าแบบนี้แล้วก็ นิ้วก็จะสอดเข้าไปด้านในได้ แล้วก็ใช้นิ้ว เกี่ยว ขึ้นมาได้ง่ายกว่านะครับผมอ่า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งให้เพื่อนๆลองไป ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิค การเล่นของแต่ละคนนะครับ เราอาจจะไปดู ศิลปินต่างประเทศก็อาจจะไม่ได้ใช้วิธีแบบผมนี้ก็ได้นะครับผม ก็ลองให้เพื่อนๆลองศึกษาไปอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง เล่นเป็น อ่าเรียงตามคอร์ดให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น C A minor F แล้วก็ G นะครับผมเป็นการเล่น slap จาก C ต่ำ แล้วก็ pop ในเสียง C สูง แบบนี้นะครับว่าจะมีวิธีการเล่นยังไงนะครับผมก็ลองฟังดูนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการเล่นของผมนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะใช้เทคนิคอย่างอื่นเข้ามาผสมในเรื่องของตัวโน้ต นี้ได้ด้วยนะเหมือนกันนะครับ ผมก็สมมุติว่าผมเล่นเป็น C A minor F G เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าในแต่ละคอร์ดเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการเล่นแบบ Hammer on นะครับผมที่สอนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมเข้ามาประยุกต์ในการ เพิ่ม อ่า เพิ่มเป็นลูกเล่นให้มีอะไรมากขึ้นมากกว่าเดิม แทนที่จะเล่นแค่ตึมแปะตึมแปะแบบนี้นะครับผม หรือ อ่า แทนที่จะเล่นเป็นแค่ slap กับป๊อปตึบแปะตึบแปะเฉยๆ เป็นคู่แปดนะครับ ก็ ให้เพิ่มตัวอื่นเข้ามาบ้างนะครับผม เป็นการเพิ่มของผมเป็นการเพิ่มแบบ hammer on ลงไปนะครับผม มาดูว่าวิธีการเพิ่มของผมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ สมมุติว่าตอนแรกผมเล่นคอร์ด C อยู่นะครับ ผมก็จะ อ่า ผมก็จะ slap ที่ C แล้วก็จะมา pop ที่ C สูงตรงนี้นะครับผมเป็นคู่แปดกัน อ่า ทีนี้ ผมจะเพิ่ม hammer on เข้าไป ผมก็จะเล่น C ตรงนี้ก่อนเป็น slap และผมก็จะ slap เป็น hammer on ลงมาครับ slap หนึ่งทีตรงนี้ แล้วก็ hammer on ตึ้ม ลงมาตรงนี้นะครับ สายต่อไปก็เป็นที่สายสองนะครับ slap ที่ตัวนี้ แล้วก็ hammer on ลงมา hammer on ลงมาอีกในสายต่อไปนะครับ จนถึง C สูงตรงนี้นะครับผม อ่า มันก็จะกลายเป็นดึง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  เรียงมาสามเส้นแบบนี้นะครับผม ที่อยู่ใน คอร์ด C ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นวิธีการประยุกต์ใช้ hammer on ง่ายๆนะครับ ว่า เป็นการเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีก ให้เพลงเราดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ อ่า ผมก็จะเล่น C A minor F G เหมือนเดิมนะครับ อ่า มาลองมาฟังดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อ่า การฝึก slap ของผมนะครับผมว่ามีวิธีการเล่นยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมว่าวิธีแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเล่น slap ได้ดีมากขึ้นหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆจะลองไปฝึกแล้วจะ อ่า มีการ slap ได้ดีมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ ลองเอาลูกเล่นที่ผมเล่นนะครับ ลองไปฝึกใช้ดูแล้วกันนะครับผม อ่า ถ้า ใครสังเกตนะครับผมว่าตอนนี้ผมก็จะ นั่งเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าการ slap เนี่ยสำหรับผมเองนะครับ ผมจะยืนเล่นแล้วก็ slap กับป๊อปเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม ผมจะถนัดในการนั่งเล่นมากกว่า เพราะว่า อ่า การ slap เนี่ยผมก็ ไม่ได้เล่นอะไรบ่อยมากมายนะครับแค่ อ่าเป็นการเล่นสนุกๆกับเพื่อนๆเฉยๆก็ ลอง เอาไปปรับดูกันนะครับผมว่าถ้าเราจะยืนเล่นเนี่ยต้องปรับสาย เบสของเราสายสะพายเนี่ยนะครับผมให้ สั้นมากขึ้นเพื่อให้ตัวเบสนะครับเข้า เข้าชิดตัวเรามากขึ้นมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่า ในการวางมือเนี่ย เราต้อง อาวางมือในอีกรูปแบบหนึ่งแทนที่เราจะวางมือแบบนี้เราต้องเอาแขน ลงมาทำแบบนี้นะครับผมมันก็จะ เป็นการ ปรับท่าเล่นของเราสักนิดหน่อยนะครับทำให้เรา ทำให้ในท่ายืนเล่นนะครับผมต้องให้เบสเนี่ยสูงขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพื่อให้กระชับกับลำตัวนะครับเพื่อให้เวลาเราเล่น slap เนี่ย จะได้ถนัดมากขึ้นนะครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการ เล่นง่ายๆนะครับสำหรับการ slap ก็ลองให้เพื่อนๆกลับไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่า ในการฝึกลูก slap ลูกป๊อปของผมเนี่ยมีวิธีการฝึกยังไงนะครับ สำหรับเทคนิคการ slap แล้วก็ป๊อปวันนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับลองนำวิธีที่ผมสอนนะครับลองไปประยุกต์ใช้หรือว่าดูของคุณครูท่านอื่นๆดูนะครับผมว่ามีวิธีการเล่นแตกต่างมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราสามารถเล่นแบบไหนได้ถนัดมากกว่านะครับก็ผมก็แนะนำเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ในการเล่นเทคนิค slap แล้วก็ป๊อปนี่นะครับผมว่า เพื่อนๆจะลองไปใช้กันดูได้บ้างหรือเปล่านะครับก็สำหรับวันนี้ก็จบการสอนเรื่อง slap ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆ ไปฝึกซ้อม ดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ